รัฐบาลนารีขี่เสือของแพทองธารก็เริ่มเห็นแววของการต้องพิสูจน์ฝีมือในการพาประเทศผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินกันแล้ว เพราะงานที่รออยู่ตรงหน้านั้นจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือนายกคนใหม่ให้เห็นว่าคิดเป็นทำเป็น ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฝีดาษลิงถึงน้ำท่วม วัดกึ๋นแพทองธาร คิดเป็นทำเป็น ในรอบเกือบ2 ทศวรรษ ถ้าสังเกตกันดีๆ จะพบว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วงแรกๆ จะมีสถานการณ์ฉุกเฉินให้วัดฝีมือและมันสมองของผู้นำประเทศแทบทุกครั้ง ย้อนไปไกลตั้งแต่สมัยรัฐบาลข้ามขั้วเมื่อปี 2551 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เจอกับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ลามไปทั่วโลก แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยการใช้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจกันขนาดใหญ่ มาถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก เจอกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย กว่าจะเอาอยู่อย่างที่นายกยิ่งลักษณ์บอกในขณะนั้น ก็หมดงบประมาณและทรัพยากรของรัฐไปเป็นจำนวนมหาศาล หรือจะเป็นกรณีการขึ้นมาเป็นนายกรอบสองของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 นำมาสู่การกู้เงินเป็นจำนวนมากที่สุดเกือบ 2 ล้านล้านบาท เพื่อประคองเศรษฐกิจให้อยู่ต่อไปได้ ส่วนนายเศรษฐาทวีสินอาจไม่ได้เจอกับสถานการณ์วิกฤตรุนแรงเหมือนนายกคนก่อนๆ แต่ลำพังภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยที่ชะลอตัว และเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็แทบจะทำให้นายกเอามือก่ายหน้าผากแทบทุกวัน ขณะที่นายกรัฐมนตรีคนล่าสุดอย่างแพทองธารชินวัตรที่ได้รับการประคบประหงมเป็นอย่างดีจากบิดาและบรรดาญาติผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย ก็เริ่มเห็นแววของการต้องพิสูจน์ฝีมือในการพาประเทศผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินกันแล้ว ทั้งเรื่องฝีดาษลิงและปัญหาอุทกภัย กรณีของโรคฝีดาษลิง ประเทศไทยประกาศพบว่าผู้ต้องสงสัยว่าจะป่วยฝีดาษลิง สายพันธุ์เคลสวันคนแรกในประเทศไทย โดยเมื่อไม่นานมานี้ องค์การอนามัยโลก World Health Organization WHO ประกาศให้โรคฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิง ที่ระบาดในมากกว่า 10 ประเทศในทวีปแอฟริกา เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ Public Health Emergency of International Concern หรือ PHEIC หลังจากโรคแพร่กระจายจากการระบาดสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกที่มีผู้เสียชีวิตกว่า 450 คนไปตามประเทศต่างๆในแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันออก การประกาศดังกล่าวทำให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศไทยเตรียมรับมือและวางแผนกันทันทีหากเกิดการแพร่ระบาดขั้นรุนแรงเหมือนในทวีปแอฟริกา สถานการณ์ของโรคฝีดาษลิงในประเทศไทยยังถือว่าไม่ได้รุนแรงเหมือนในต่างประเทศเพราะตอนนี้รัฐบาลที่มีอยู่ก็เป็นเพียงรัฐบาลรักษาการเท่านั้นทำได้เพียงงานราชการทั่วๆไปการสั่งการหรือการอนุมัติงบประมาณก็ไม่อาจดำเนินการได้เต็มที่ เพราะต้องรอให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก่อน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้คณะรัฐมนตรีชุดที่ 64 เมื่อไหร่ เนื่องจากยังเกลี่ยเก้าอี้ไม่ลงตัวภาวะสุญญากาศที่เกิดขึ้นยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งทำให้ประชาชนและประเทศไทยเสียโอกาสมากขึ้น นอกจากเรื่องฝีดาษลิงอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่าจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือนายกหญิงเช่นกัน คือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือตอนบนพะเยา น่าน แพร่ และเชียงราย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล สถานการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารักษาการเจ้ากระทรวงเกษตรพูดทีเล่นทีจริงกับปลัดกระทรวงว่า แปลกนะบ้านเราไม่รู้เป็นอะไรนะน้ำชอบมาตอนนายกผู้หญิงปี 54 ก็ทีหนึ่งแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่านายกหญิงเริ่มจะนั่งไม่ติดก้นแต่ทำอะไรไม่ได้มากเพราะยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาจึงทำได้เพียงการโพสต์ข้อความแสดงความห่วงใยและขอให้มั่นใจในรัฐบาลรักษาการที่ทำงานอยู่ในเวลานี้ดังนั้นทันทีที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่มีอำนาจโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายเมื่อไหร่รัฐบาลนารีขี่เสือของแพทองธารคงไม่มีเวลาฮันนีมูนอีกแล้วเพราะงานที่รออยู่ตรงหน้านั้นจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือนายกคนใหม่ให้เห็นว่าคิดเป็นทำเป็นไม่ใช่มีดีแค่ตัดริบบิ้นเปิดอีเวนต์ซอฟต์พาวเวอร์เท่านั้น ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News1 เว็บไซต์ MGR และ Sondhi App วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ